สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มา ถ่ายรถคันนี้ครับ คันที่ ฮิตที่สุดนะตอนนี้ครับ กับ 4 ประตูยกสูงนะครับ รุ่นนี้ ถ้าทุกท่านเห็นรถอีซูซุยกสูงนะครับ ที่อยู่บนท้องถนนรุ่นนี้คือรุ่นที่ วิ่งเยอะที่สุดนะครับ ใน ท้องถนนในเมืองไทยนะตอนนี้ครับ กับ 4 ประตูยกสูงนะครับ คันที่ถ่ายคันนี้ก็คือเป็นรุ่นเกรด L นะครับเอาโทษทีครับ เป็นรุ่นเกรด Z นะครับ สีเกรด Z ก็คือจะเป็นล้อ 18 แบบนี้นะครับ คันนี้ก็คือเป็นสีขาวมุกนะครับ คันนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรแล้วนะครับ รุ่นนี้มีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้นะครับ ลูกค้าท่านใดชอบแบบไหนนะครับ ก็ลองดูครับ เดี๋ยวราคาผมแปะไว้ตรงนี้ให้เลยฮะว่าราคาเท่าไหร่นะฮะนี่ฮะตรงนี้ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ ว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ4ประตูยกสูง ของ Isuzu 2025 นี้นะครับนี่ฮะนี้โดยรูปลักษณ์ภายนอกของเขานะครับ ล้อเป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะครับ ยาง 265 60 นี่ฮะนี่คือล้อเดิมๆนะครับ ล้อขอบ 18 แบบนี้นะฮะบางท่านชอบเดิมๆแบบนี้ บางท่านอยากได้ล้อแม็กที่เปลี่ยน และก็บางท่านก็เปลี่ยนล้อเสร็จแล้วก็เอามาโหลดเอามาย้ายแหนบนะครับบางทีผมก็อยากถามลูกค้าเหมือนกันนะฮะว่าที่ เอาไปโหลดเอาไปย้ายแหนบเนี่ยเพราะเหตุใด แต่บางทีผมก็ถามไม่ได้ ผมก็เลยต้องทำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็บางที รายละเอียดพวกนี้จริงๆผมอยากทราบรายละเอียดของลูกค้าเนาะว่าจุดประสงค์ลูกค้านำรถไปใช้แบบไหนยังไงเนาะตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว พิมพ์คอมเมนต์รายละเอียดมาพูดคุยกันได้เนาะว่ารายละเอียดเพราะชอบเพราะเหตุใดนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาเดินชมคันนี้ก่อนนะครับนี่ฮะนี่คือรถสเปคเดิมๆนะครับเดิมๆสูงไหมสูงนะครับ ในรุ่น 4 ประตูยกสูงเกรด Z แบบนี้นะฮะเนี่ยครับ ด้านท้าย ก็คือมีสัญลักษณ์เนี่ยครับ สัญลักษณ์ตัว Z นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เป็น 2.2 นะครับ ในเกรด Z ก็คือจะมีเครื่องยนต์แค่เครื่องเดียวนะครับ 2.2 ลิตรเท่านั้น มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้ 8 สปีดนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับ ราคาต่างกันไม่เยอะนะครับ แต่ความสะดวกสบายก็แล้วแต่จุดประสงค์ของท่านนะครับ เกียร์ออโต้ก็ขับสบายอยู่แล้วนะครับ กับเครื่อง 2.2 เกียร์ 8 สปีด ส่วนเกียร์ธรรมดาก็ขับสนุกนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ไม่มีปัญหาข้อเข่าก็สามารถเลือกได้นะครับ ส่วนสีรถก็มีอยู่ 5 สีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสีไหน ก็ ทักเข้ามา หาผมได้ผมส่งรายละเอียดให้ชมนะครับเนี่ยฮะอันนี้คือรูปลักษณ์ภายนอก ในรุ่นนี้ที่ขายดีนะฮะของ Isuzu D-Max นะครับ รุ่นเกรด Z ยกสูงนะครับนี่ ส่วนด้านใน สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมาแบบนี้ฮะมีเบาะหนังให้ผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้ฮะมีเบาะหนังมีความสวยงามความหรูหราแบบนี้แหละลูกค้ามองว่า น่าจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับขึ้นรถมานั่งก็นี่ฮะข้างในเป็นโทนสีดำ คอนโซลสีดำหุ้มหนังสีดำ มือจับตัวนี้เป็นสีดำด้วยนะครับเนี่ยฮะ รวมถึง พวงมาลัย ก็หุ้มหนังสีดำเช่นเดียวกันนะครับ มี ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยแล้วก็มี ปรับ Cruise Control ให้ตรงนี้นะครับฝั่งนี้จะมีแค่ในรุ่น Z ขึ้นไปนะครับรุ่นต่ำกว่านี้ไม่มีนะฮะเกรด L ไม่มีนะครับหรือ4ประตูเตี้ยก็จะมีในรุ่น Z เหมือนกันนะครับ ส่วน คอนโซลตรงกลางนะครับเกียร์ธรรมดาก็ยังมีหุ้มหนังให้นะครับในรุ่นเกรด Z แบบนี้ แล้วก็จะมี เนี่ยครับสีดำ piano black แบบนี้แบบดำสวยดำเงาแบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็เบาะนั่งเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังก็คือมีให้ทั้งคันนะครับในเกรด Z นี่แล้วก็มีช่องระบายอากาศให้ด้วยนะครับเวลารถจอดตากแดดนะฮะเนี่ยครับ นี่ก็คือจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของ Isuzu ที่เขาใส่มาให้นะครับเนี่ยครับ นี่ ส่วนด้าน หลังนะครับก็จะมีมือจับแบบนี้ครับ สีดำให้นะครับแล้วรวมถึง เนี่ยฮะหลังคาด้านบน ก็เป็นโทนสีดำดูแลรักษาง่ายนะครับนี่คือ ผมว่าลูกค้าที่เขาซื้อรุ่นนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือภายในเป็นสีดำด้วยแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังโทนสีดำด้วยนะครับข้างในก็จะดู หรูขึ้นนะครับกว่ารุ่นอื่นกว่ารุ่น L นะครับแล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยเนี่ยครับ คนนั่งข้างหลังก็จะสะดวกสบายไม่ร้อนนะครับรวมถึง มีที่ชาร์จแบตให้นี่ฮะ Type เป็น Type C รุ่นใหม่เป็น Type C ทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ อยู่ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังแบบนี้นะครับเป็น Type C ให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ นี่ ก็สวยงามและ ขายดีมากนะครับในรุ่น4ประตูยกสูงแบบนี้นะครับลูกค้าท่านใดมีกำลัง ในการผ่อน ไหวก็ ทักเข้ามาหาผมได้นะครับลองทำรายละเอียดดูเนาะถ้าลูกค้าท่านใดหรือถ้าลูกค้าท่านใดไม่ไหวก็ลองเป็น4ประตูเตี้ย หรือเป็นเกรด L ดูนะครับตรงนี้ก็ยินดีครับยินดีให้บริการ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบการตกแต่งนะครับหรือชอบรถเดิมๆแบบนี้ก็แจ้งเข้ามาได้ครับรายละเอียดตรงนี้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้ฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ก็เช่นเคยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กังวลว่าอยู่ต่างจังหวัดจะทำเรื่องได้ไหมก็จริงๆเรามีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งคอย support ให้ทั้งประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนอยู่ กรุงเทพปริมณฑลหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดทั่วทุกภาคในประเทศไทยเรามีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งอยู่แล้วนะครับยินดีให้บริการนะครับไม่ว่าลูกค้า จะอยู่ที่ไหนนะครับไม่สะดวกเดินทางเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปหาถึงที่นะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ และก็การส่งมอบรถยนต์ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมารับ เรามีรถสไลด์ไปส่งมอบให้ถึงที่เช่นกันนะครับ ความปลอดภัยต้องมาอันดับแรกนะครับสำหรับในการส่งมอบรถยนต์นะครับ จะไม่มีการขับรถ ไปส่งลูกค้านะครับ ก็คือเราใช้งานสไลด์ออนไปส่งให้นะครับ ปลอดภัย 100%แน่นอนนะครับสำหรับในการส่งมอบรถยนต์นะครับ แล้วก็ แบบนี้ ดาวน์เริ่มต้นเท่าไหร่นะครับรถเดิมๆดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 69,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นรถที่ตกแต่ง จัดทรงย้ายแหนบ หรือใส่ล้อแม็กแต่งนะครับ ก็ 79,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ พิมพ์รายละเอียดเข้ามาได้เลยนะฮะช่องทางการติดต่อก็เช่นเคยฮะของผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ มีช่องทางการติดต่อ ก็มีช่องทาง แอปนี้ฮะแอปสีแดงหรือแอปสีฟ้า แล้วก็เป็น Line Official นะครับ ลูกค้าก็สามารถทักเข้ามาหาผมได้ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ทุกช่องทางผมตอบแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการรายละเอียดก็สามารถทักเข้ามานะครับ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้นะ รายละเอียดนะตรงนั้นนะครับ ก็ยินดีครับ ก็วันนี้ก็มาถ่ายคอนเทนต์ประมาณนี้เห็นมีรถจอดอยู่นะครับ แล้วก็ลองผมก็มองดูว่ารถคันนี้รุ่นนี้ทำไมขายดีจัง ลูกค้านะครับ ให้ความสนใจรุ่นนี้มากนะครับ ในรุ่น 4 ประตูยกสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกรด L เกรด ZP เกรด M รุ่น Z ขายดีที่สุดเนี่ยเป็นรุ่นที่ วิ่งบนท้องถนนเยอะที่สุดวัยรุ่นเอาไปแต่งเยอะที่สุดนะครับเนี่ยฮะก็คือรุ่นนี้ที่เห็นวิ่งกันตามท้องถนนนะฮะทรงเดิมแบบนี้หรือว่าเป็นทรงเตี้ยที่เอาไปย้ายแหนบเป็นโหลดกันก็คือรถรุ่นนี้นี่เองนะครับ ก็เลยนำมาถ่ายให้ชมครับว่า เพราะเหตุใด ถึงขายดีก็ประมาณนี้ฮะรายละเอียดของรถนะครับ ก็โอเคครับก็วันนี้ก็ bye bye ครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง วันนี้ก็มาถ่ายรถรุ่นยอดนิยมให้ชมนะครับ แล้วก็ส่วนรถรุ่นอื่นๆ เดี๋ยวมีรุ่นไหนมาก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายฮะสวัสดีครับ